ยิ้มใหญ่เลยนะครับชาวรัสเซียมาเห็น ประเทศไทย ตกตะลึงเรือลอดสะพานนะครับ เห็นบ่เห็นบ่ สวยงามสวยงามนะครับถึงกับเอากล้อง มาถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนะครับ ติดใจนะครับเรือลอดสะพาน ยืนกันหมดแล้ว ป๊าดแต่พระปางยามค่ำคืนดั่งพระทองคำ เหลืองอร่ามนะครับยกมือกันใหญ่แล้วตอนนี้ รีบจับกล้องมาเลย แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ ขึ้นเป็นแถวเลย ป๊าดเตอะนะครับแบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับรับรองสงกรานต์นี่การท่องเที่ยวไทยบูมมากๆนะครับ มืดค่ำไม่ยอมกลับนะครับโอ้โห หลั่งมาเที่ยวนะครับชมวิวสองภาคฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา หลั่งไหลกันขึ้นมาแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ ติดใจเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับดังมีมนต์ขลัง แม่น้ำเงินแม่น้ำทองของแท้นะครับนำเงิน มา นั่งเลย ของแท้นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆ FC baokileng channel เด้อนะครับ ค่ำคืนนี้ก็อยู่ที่เรือดินเนอร์โอ้เรือเจ้าพระยาทัวร์ริโบท40 บาทนะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับต่างชาติมาเห็นบอกกันเลย อึ้งเป็นแถวนะครับเบิ่งต่อแถวลงล่องเรือสองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ละลำเต็มเลยนะครับ ไอคอนสยามตั้งสวยงามซะเหลือเกินนะครับเป็นอีกจุดหนึ่ง แลนด์มาร์คที่ดึงดูดคนทั่วโลกมาที่นี่นะครับ ห้างไอคอนสยามนะครับ เรือลำนี้ก็เต็มนะครับเป็นอาลังค่าคูส เต็มเลยนะท่องเที่ยวเมืองไทย ต้นเดือน มีนาคมก็7 ล้านแล้วนะครับ ปังที่สุดนะครับสงกรานต์นี่รับรองบูมแน่นอนนะครับ เบิ่งครับต่างชาติมาเมืองไทยนะครับขึ้นมาเรือดินขึ้นมาเรือทัวริโบ ป๊าดเถอะนะครับไม่แปลกใจนะครับที่ต่อแถวกันลงแต่ละจุดแต่ละบอนนะครับเพราะเมืองไทยสวยงามแบบนี้เองนะครับ ขึ้นมาแล้วอึ้งกันทั้งเรือนะครับสาวฝรั่งนะครับเห็นบ่ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนะครับ ยิ่งกว่าเมืองนอกซะอีกนะครับ ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศให้ไกลนะครับมาเมืองไทยก็หรูหราแล้วนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยว ครับฝั่งนี้ เต็มเลย อึ้งเลยอึ้งเลยนะครับเห็นไหมทางนั้นมีแต่ฝรั่ง สวยงามยามค่ำคืนนะครับ แต่วันนี้นะครับนักท่องเที่ยวนั่งเป็นระเบียบระเบียบนะครับ โอ้มีเรือวิ่งมานะครับเรือด่วนเรือด่วนนะครับ เดอะสยาม มาไทยต้องถ่ายรูปเยอะนะครับ รับรองนะครับที่อื่นจะไม่สวยงามเท่าเมืองไทยแน่นอน สองภาคผังยามค่ำคืน
就中间那个地方，还在发话，他干抽点，就在对面去跑点。
โอ้นะครับฝั่งนี้ยิ่งสวยนะครับพี่ๆสวยมากๆ เรือแบบนิ่งมากๆนะครับพี่ๆเสียงแบบแทบจะไม่มีเสียงรบกวน เรือธงฟ้าเจ้าพระยา หรือว่าเป็นเรือไฟฟ้าบ่น้อนะครับ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะขึ้นที่สะพานพุทธ
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ราชวงศ์จะไปต่อเยาวราชได้นะครับสำเพ็งเยาวราช ขึ้นท่าเรือนี้นะครับ พนักงานนะครับบริการดีเห็นบ่นะครับพี่ๆ เรื่องบริการต้องยกให้พนักงานไทยแน่นอนนะครับ เห็นบ่ หลั่งไหลขึ้นหลั่งไหลขึ้น ว้าวไปเที่ยวเยาวราชหมดแล้วในเรือ ไปหลายคนเลยนะครับเยาวราชช่วงกลางคืนนะครับ นักท่องเที่ยวจะชอบมากๆ นี่คือลงท่าเรือราชวงศ์นะครับ แต่ว่าก็แหล่งจะไปลงที่ท่าช้างหรือว่าสนามหลวง ขึ้นมาก็มีนะครับลงไปก็มี สาวฝรั่งตกตะลึงนะครับยืนถ่ายรูปเลย ครับแทบไม่นั่งเลยนะครับยืนเอา จะได้ฟีลกว่ามีความสุขกว่านะครับ ยิ้มใหญ่เลยนะครับชาวรัสเซียมาเห็น ประเทศไทย ตกตะลึงเรือลอดสะพานนะครับ เห็นบ่เห็นบ่ สวยงามสวยงามนะครับถึงกับเอากล้อง มาถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยนะครับ ติดใจนะครับเรือลอดสะพาน ว้าวสวยงามนะครับ
ท่าเรือต่อไป ราชินี N7 ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัด ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ไปหมดเลยยกเช็ค10 คนอันนก ไม่รู้สิพี่
ชาวฝรั่งทั้งนั้นนะครับพี่ๆเตรียมขึ้นเรือ ทางพนักงานไทยนะครับบริการดีช่วยเหลือทุกคนเลย น้อมน้อมถ่อมตนจริงๆนะครับ
ไม่มีตั๋ว10 คนพี่ อันนี้มาใหม่ไชน่าทาวน์โนโบสเลยโบ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ 3ใบพี่อีก3ใบ ทั้งหมด13ใบนะอีก3ใบ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ป๊าด เมื่อเห็นสิ่งนี้ถึงกับลุกเริ่มลุกแล้วนะครับพี่ๆเห็นบอก ลุกขึ้นมาแล้ว2คนนะครับ ตกตะลึง Thailand Amazing เมืองไทยนะครับ เห็นบอกลุกมาอีกแล้ว3คนแล้วนะครับ ป๊าดเธอไม่มีใครยอมนั่งแล้ว ฝรั่งติดใจถึงกับอึ้งเลยนะครับ4คนแล้วโอ้โห สวยงามสุดๆงดงาม Amazing Thailand ต่างชาติต้องอึ้งเลยอึ้งเลยนะครับตะลึงกันทั้งเรือเมื่อมาถึง จุดนี้ อึ้งเลยอึ้งเลย เอานั่งนั่งนั่งยืนยืนยืนกันหมดแล้ว ป๊าดแต่พระปางยามค่ำคืนดั่งพระทองคำเหลืองอร่ามนะครับยกมือกันใหญ่แล้วตอนนี้ รีบจับกล้องมาเลย แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ อ๋อ เมื่อมาเห็นสิ่งนี้ที่ไทยนะครับถึงกับทำแบบนี้เลย อึ้งเป็นแถว อึ้งเป็นแถวเลย สวยงามจริงๆครับ คนบนเรือถ่ายรูปยกใหญ่อะครับ สวยงามสุดๆ เขากำลังจะลงท่าช้างนะครับพี่ๆ ท่าช้างประกอบไพสวย อ๋อ ท่าช้างเพิ่นไม่จอดนะครับ ดึกแล้วเพิ่นจะไปจอดที่ท่า มหาราช
ท่าช้าง ท่าเรือต่อไป ท่ามหาราช ผู้โดยสารที่ต้องการไป ท่ามหาราชคอมมูนิตี้มอลล์ ร้านเซนส์ออฟไทย และท่าพระจันทร์ ได้ที่ท่าเรือนี้ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier ท่ามหาราช Star M Alight here for
ขยะเพิ่นก็ทิ้งอย่างดีนะครับพี่ๆขยะมี ที่ทิ้งขยะ
and Sense of Thai, the Thai
บนเรือด้วยนะครับเห็นบ่
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
เรือลำนี้นะครับพนักงานทิ้งขยะให้อย่างดีเลย
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
เต็มแล้วนะครับ ขยะเพิ่น อ๋อขึ้นเรือต่อเรือนะครับ เรือต่อกันสองลำ นี่เป็นท่ามหาราชนะครับ ไปแล้วไปแล้วเรือไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เราก็เรื่องกับพาพี่ๆนะครับมาอัปเดตสอบส้มซ้ำนี่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ